สปอยภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Komada a Whisky Family หรือในชื่อภาษาไทยว่ายินดีต้อนรับสู่โรงกลั่นโคมาดะ คลิปนี้จะเป็นการเปิดเผยเนื้อหาภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบการสปอยก็ขอให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูแล้วอยากทราบว่าเนื้อหาของหนังนั้นเป็นอย่างไรก็สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับ เราก็จะเห็น นักเรียนมัธยมปลายลุยโคมาดะ เธอกำลังวาดรูปครอบครัวของเธอ ซึ่งกำลังล้อมวงนะอยู่ที่โรงกลั่นวิสกี้ ครอบครัวของเธอที่กำลังล้อมวงดื่มวิสกี้กันอยู่เนี่ยก็มีปู่มีพ่อมีแม่และมีพี่ชายคนโตนะครับ เธอ มีพี่น้องสองคนนะก็คือ พี่ชายแล้วก็ตัวเธอ ทุกคนเนี่ย กำลังดื่มด่ำรสชาติวิสกี้สูตรของครอบครัวกันอย่างมีความสุข เธอเนี่ยชอบวาดภาพนะวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจเลย เธอก็วาดภาพร่าง สีหน้าท่าทาง คนในครอบครัวของเธอที่กำลังดื่มวิสกี้กันอย่างมีความสุขอยู่ จากนั้นก็จะตัดมาที่ฮิโรชิ หัวหน้าแผนกบก.ข่าวนะครับผม เขาได้มอบหมายให้โคทาโร่บรรณาธิการข่าวออนไลน์หน้าใหม่หนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงเลย เดินทางไปเยี่ยมชมโรงกลั่น วิสกี้นะครับโรงกลั่นวิสกี้โคมาดะเนื่องจากว่าที่โรงกลั่นที่นั่นเนี่ย มีเจ้าของคนใหม่ชื่อว่าลุยโคมาดะ เธอเนี่ย เป็นผู้หญิงอายุยังน้อย 20 ต้นๆเองเป็นที่จับตามองในวงการของวิสกี้เป็นอย่างมากเลย เนื่องจากว่านอกจากเธอจะอายุยังน้อยแล้วเนี่ย เธอสามารถคราฟต์วิสกี้รสชาติใหม่ ที่ชื่อว่าวาคาบะวิสกี้ออกมา ซึ่งรสชาติเนี่ย เป็นที่นิยมมากๆเลยสำหรับหมู่นักดื่มในขณะนี้เนี่ย เธอใช้เวลาแค่ 5 ปี ในการสร้างชื่อเสียงวิสกี้สูตรนี้ขึ้นมา ซึ่ง ยังไม่มีใครเนี่ยทำได้แบบเธอมาก่อน อายุยังน้อยนะครับเป็นผู้หญิง แล้วใช้ระยะเวลาระยะสั้นเนี่ย คราฟต์วิสกี้รสใหม่ ออกมาทำให้นักดื่มเป็นที่ชื่นชอบนะแถมยอดขายก็ดีด้วย โทโมโกะเป็นผู้ช่วยนะแล้วก็เป็นเลขาด้วย ขับรถมารับโคทาโร่ เพื่อมายังโรงกลั่นวิสกี้โคมาดะ เขาก็ได้พบกับลุยเจ้าของผู้สืบทอดกิจการโรงกลั่นโคมาดะ แต่ว่าโคทาโร่พระเอกของเราเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เตรียมข้อมูลหรือความรู้ใดๆ ที่มันเกี่ยวกับวิสกี้มาก่อนเลยทำให้โทโมโกะรู้สึกแบบโอ้โหไม่ชอบใจเลยหมอนี่เป็นถึงนักข่าวนะ แต่ว่าไม่มีการเตรียมข้อมูลไม่ได้มีเตรียมความพร้อมอะไรเลย ผิดกับฮิโรชิหัวหน้าของเขา ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิสกี้เป็นอย่างดี ลุยบอกกับโคทาโร่ว่าตอนเนี้ย เธอเนี่ยกำลัง ตามหาสูตรลับของโคมาดะวิสกี้อยู่ เนื่องจากว่า หลังจากที่พ่อของเธอเนี่ย เสียชีวิตนะแล้วเธอมารับช่วงกิจการต่อ นะ แล้วปรากฏว่าโรงกลั่นโคมาดะเนี่ย โดนภัยพิบัติธรรมชาติจากแผ่นดินไหว ทำให้โรงกลั่นและวิสกี้เนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลย กิจการเนี่ยแทบจะต้องปิดตัวลงก็คือพ่อของเธอตัดสินใจปิดตัวลงนะแต่ว่าลุยเนี่ย ขอมารับช่วงต่อจากพ่อนะแล้วเธอก็พยายามจะรื้อฟื้นจากความทรงจำอันเลือนลางของทุกคนในโรงกลั่นเลย เพื่อจะให้ โคมะชื่อสูตรพิเศษเนี่ยก็คือโคมะวิสกี้นะครับกลับมาจำหน่ายได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยพาโคทาโร่เนี่ย ไปโรงกลั่น วิสกี้ของโรงกลั่นอื่นนะก็คือ โคทาโร่จะต้องมาสัมภาษณ์ใช่ไหมก็ต้องมาเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่น นะเพื่อให้เขาเนี่ยไปหาข้อมูลในการสัมภาษณ์เพิ่มเติมนำไปลงข่าวออนไลน์ รวมทั้งตัวเธอเองเนี่ยก็จะได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโคมะวิสกี้ด้วย หลังจากที่สัมภาษณ์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยโคทาโร่ก็กลับมาที่กองบรรณาธิการข่าวนะครับ เขาก็บอกกับฮิโรชิว่าเนี่ย คุณโทโมโกะเนี่ยบอกว่าเนี่ย ตัวฮิโรชิเนี่ยหัวหน้าของเขาเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับวิสกี้เนี่ยเป็นอย่างดีเลยเขาก็สงสัยว่าเพราะอะไรเหรอ ฮิโรชิหัวหน้าก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของวิสกี้ยี่ห้อนี้เลย แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ได้เป็นคนที่เคยไปสัมภาษณ์ ไปสัมภาษณ์มาก่อนด้วยนะสัมภาษณ์รุ่นพ่อนะครับ แล้วก็ ตัวฮิโรชิเนี่ยก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่หรอกที่โคทาโร่นั้นเนี่ยไม่ค่อยรู้อะไรมากนะเพราะไม่ค่อยเป็นสายดื่มเท่าไหร่ แต่เขาเองก็ได้บอกแล้วนะว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก่อนจะไปสัมภาษณ์เนี่ยก็ให้เตรียมหาข้อมูลเตรียมอะไรไปบ้างไม่ใช่แบบไปสัมภาษณ์โดยที่ไม่รู้อะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้ตำหนิอะไรมากนะครับ เมื่อโดนตำหนิมาแล้วฮิโรชิหัวหน้าเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำเนาะเขาก็ ไปหาข้อมูลข่าวสมัยที่โรงกลั่นโคมาดะเนี่ยเคยถูกสำนักพิมพ์เขาเนี่ยตีพิมพ์นะแล้วก็บทสัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์เมื่อหลายปีก่อน จนในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลมาว่าโรงกลั่นแห่งหนึ่งเนี่ย ได้เก็บวิสกี้เอาไว้ก็เหมือนกับว่า ผมไม่แน่ใจนะครับของที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโรงกลั่นวิสกี้เขาแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับวิสกี้กันอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเหมือนของไทยไหมแต่คิดว่าในภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เขาระบุว่าเหมือนกับว่า คุณทำวิสกี้ฉันทำวิสกี้ก็เหมือนแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเขาไม่ได้กักกันนะฮะ โคทาโร่ก็ต้องการแก้ตัวนะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรเลยเขาก็เลย ไป อีกครั้งหนึ่ง โทโมโกะลุยเนี่ย นะจึงพาโคทาโร่เนี่ย มาหาข้อมูลในโรงกลั่นแห่งหนึ่งนะ ซึ่งโรงกลั่นที่เนี่ยก็ได้เก็บ เขาเรียกว่าอะไรลังเบียร์ ลังเบียร์สำหรับบ่มวิสกี้นะครับ ที่เป็นสูตรโคมะประจำสูตรพิเศษของโรงกลั่นโคมาดะยังเก็บไว้อยู่ ก็เลย นำถังไม้ที่เก็บ วิสกี้สูตรพิเศษเนี่ย ส่งมอบให้ลุยนะ เหมือนกับว่าให้เธอเนี่ย นำไปชิมเพื่อจะแบบว่าแกะสูตรทดสอบเพื่อจะนำกลับมาจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ความหวังในการฟื้นฟูเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับ ระหว่างที่เดินทางกลับเนี่ย นะครับ กลับมาถึงโรงกลั่นแล้วเนี่ย โคทาโร่นะกับโทโมโกะ ก็เห็นว่ามี ชายคนนึงเนี่ยเข้ามาพูดคุยสอบถามเหมือนกับว่าทะเลาะกันนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆแล้วชายคนนี้เป็นพี่ชายของลุย นะก็มาพูดเหมือนประมาณว่าให้เธอเนี่ยขายกิจการซะ ซึ่งพี่ชายของลุยเนี่ย ทำงานที่โรงกลั่นวิสกี้บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ มีดราม่าและมีดราม่านะเขาทำงาน ในตำแหน่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็เหมือนกับว่าเสนอไอเดียประมาณว่า โรงกลั่นรายใหญ่ต้องการควบรวมกิจการนะอะไรเงี้ย แล้วเหมือนกับว่าเสนอไอเดียว่า ลุยเนี่ยประสบปัญหาทางการเงิน ก็เหมือนถ้าซื้อกิจการแล้วก็จะได้มีเงินไปจ่ายหนี้อะไรประมาณเนี้ย ไม่อยากให้ลุยแบบ ลำบากในการพยุงธุรกิจแต่ลุยก็ปฏิเสธไปนะเพราะว่าเธอบอกว่า นี่มันของครอบครัว จะให้คนอื่นมาเป็นเจ้าของไม่ได้ โทโมโกะที่อยู่ในรถกับโคทาโร่นะเธอก็ได้เล่าให้โคทาโร่ฟังว่าเนี่ยเดิมทีพ่อของลุยเนี่ยจะปิดกิจการ เพราะว่าเจอ ปัญหาเรื่องภัยพิบัติแผ่นดินไหวทำให้โรงกลั่นเสียหายพยุงธุรกิจไม่ไหวแล้ว พี่ชายลุยเนี่ยก็ ต้องการที่จะ คัดค้านไม่ให้พ่อปิดแต่ก็ไม่เป็นผลด้วยความที่งอนและโกรธก็ออกจากบ้านไปแล้วก็ไม่ได้กลับเข้ามาบ้านอีกเลย กลับมาอีกทีก็พบว่าทำงานให้บริษัท วิสกี้เนี่ยรายใหญ่ซะแล้วนะแล้วก็ พยายามจะมาซื้อกิจการให้ได้เลยแต่ลุยก็ปฏิเสธมาโดยตลอด หลังจากที่โคทาโร่เนี่ยนำข้อมูลนะที่เขาเสนอเนี่ยไปประกาศ ลงข่าวออนไลน์เนี่ย ทำให้คนที่ชื่นชอบวิสกี้ สูตรนี้เนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย รวมทั้งโรงกลั่นด้วยนะ ทั้งในประเทศต่างประเทศเนี่ย ต่างหลั่งไหล ส่ง สิ่งที่เกี่ยวข้องนะ ของรสชาติวิสกี้สูตรลับอันเนี้ยสูตรที่แบบว่าเคยขายดีเนี่ย ส่งมาให้เลยโอ้โหอย่างล้นหลามเลย โคทาโร่เนี่ยได้ไปขอให้พี่ชายลุยนะมาช่วยกันมาช่วยรื้อฟื้น วิสกี้สูตรพิเศษของครอบครัวด้วย พี่ชายก็มาแล้วก็มาคุยนะครับก็เขาก็ใช้เวลาหลังเลิกงานนะยังไม่ได้ลาออกนะครับผมหลังเลิกงานเนี่ยมาช่วย ก็มีการไปคุยกับแม่ก่อนเพื่อปรับความเข้าใจกันก่อนนะครับ ทั้งสองเนี่ย พี่น้องช่วยกันอย่างขมักเขม้นเลย แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่ได้วิสกี้ตามที่ต้องการ ลุยก็นึกขึ้นได้นะว่า ขนาดเธอเองเนี่ยก็ยังจดสูตรคราฟต์วิสกี้ด้วยลายมือของตัวเอง ก็เลยไปถามแม่ดูว่าแล้วของพ่อเนี่ยมีการจดสูตรไว้ไหม แม่ก็บอกว่ามี ซึ่ง สูตรทั้งหมดเนี่ยหนังสือที่จดด้วยลายมือตัวเองเนี่ย ได้ส่ง มาหาพี่ชายลุย ก็คือก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตเนี่ยป่วยเสียชีวิตเนี่ย ก็บอกฝากฝัง แม่ก็คือเมียตัวเองเนี่ยว่าให้ส่งไปให้ลูกชายนะเราที่ไม่ได้คัดค้านหลังจากออกจากบ้านไปเนี่ยเพราะว่า ต้องการให้ลูกชายเนี่ย ตัดสินใจทางเดินชีวิตตัวเองนะพี่ชายก็จำได้ว่ามันมีนี่หว่าแล้วแต่แบบว่า เขาก็นึกไม่ฝันเลยว่าพ่อได้วาง รากฐานเอาไว้แบบประมาณนี้นะได้ส่งให้เขาก็จริงๆแล้วพ่อเขาไม่ได้โกรธนี่หว่าอะไรอย่างนี้นะ เราพอปรึกษาแม่ก็ให้แม่มาช่วยชิมมาช่วยกันน่ะจนสุดท้ายแล้วก็สามารถคราฟต์วิสกี้สูตรพิเศษของโรงกลั่นโคมาดะ ซึ่งวิสกี้สูตรนี้เป็นของครอบครัวได้สำเร็จ และในที่สุดก็สามารถผลิต ออกมาจำหน่ายได้นะ โคทาโร่ได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ากองบก.ข่าว เขาก็ได้ส่งนักเขียนข่าวออนไลน์นะที่จะขึ้นแท่นมาเป็น บรรณาธิการข่าวเนี่ยคนใหม่เนี่ยก็คือมาแทนเขาตัวเขามาแทนฮิโรชินะครับ ให้ไปสัมภาษณ์โรงกลั่น ก็เหมือน flashback คล้ายๆกับเหตุการณ์ของเขาเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเอง นะก็ให้ไปสัมภาษณ์กันลุยว่า หลังจาก ทำวิสกี้ออกมาจำหน่ายแล้วสูตรดั้งเดิมมาจำหน่ายแล้วเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็หนังก็จะจบอย่างมีความสุข เข้าสู่ช่วงรีวิวและให้คะแนนนะครับขอให้คะแนนที่9เต็ม10เลยครับภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์การ์ตูนน้ำดีนะแต่กระแสแบบไม่ค่อยดีอ่ะเพียงแต่ว่าหนังการ์ตูนเรื่องนี้มันทำออกมาดีมากๆเลยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะเป็นอนิเมะที่เล่าเบื้องหลังโรงกลั่นวิสกี้ที่ทำออกมาได้ดีมากๆดีมากจริงๆ ดูแล้วไม่น่าเบื่อเลยแม้ว่าจะสอดแทรกดราม่าเรื่องครอบครัว ออกมาเล็กน้อยแต่ก็ทำได้แบบลงตัว นะไม่ยัดเยียดไม่อึดอัดเลย สายดูหนังนะครับขอแนะนำให้ดูเรื่องนี้เลยนะจะออกจากโรงภาพยนตร์แล้วเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีสุดยอดมากๆเลยมัน เราได้รู้ข้อมูลอะไรๆได้ดีหนังมันไม่อืดนะปกติแล้วการ์ตูนญี่ปุ่นหรือหนังญี่ปุ่นเนี่ยมันจะค่อนข้างอืดนิดนึงแต่เรื่องนี้ไม่อืดเลยครับลื่นไหลทำออกมาได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิป การสปอยก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนะครับหรือสามารถโดเนทสนับสนุนเลขที่บัญชีหรือซื้อของผ่านลิงก์ทาง Shopee หรือ Tiktok ทางด้านล่างนี้ได้เลย แล้วผมก็จะมาสปอยล์หนัง ใหม่ๆให้มารับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะครับผมมีซีรีส์ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ ฮิโรชิเนี่ยก็แนะนำให้โคทาโร่เนี่ย ไปทำงานที่โรงกลั่นโคมาดะชั่วคราวนะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ซึมซับ ข้อมูลเกี่ยวกับวิสกี้และการบริหารจัดการเพื่อใช้ในการประกอบการเขียนบทความโคทาโร่เนี่ยจึงรับหน้าที่เป็นพนักงานทั่วไป ในการทำงานส่วนต่างๆของโรงกลั่นวิสกี้โคมาดะ ลุยจึงพาโคทาโร่เนี่ย ไปดูโรงกลั่นดั้งเดิมของครอบครัวนะซึ่งแบบมันพังเสียหายจากแผ่นดินไหวนะ เธอได้ทำหนังสือบันทึก ด้วยลายมือบันทึกสูตร รสชาติอะไรประมาณนี้เธอได้จดรายละเอียดเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับรสชาติวิสกี้ แล้วบรรยายมันออกมาในลักษณะรูปภาพเนื่องจากเธอชอบวาดรูปนะ ลุยที่รู้ว่าโคทาโร่นั้นน่ะแอบอ่าน เพราะว่าตอนคุยกันเสร็จเธอเดินออกมาแล้วเธอทำตกนะโคทาโร่ก็แอบอ่านถึงกับอายเลยเพราะว่ารูปที่เธอวาดเนี่ยมันเป็นรูปแนวแบบ ชายรักชาย แล้วก็เป็นรูปภาพวาดน่ารักตัวการ์ตูนน่ารักคิคุคิคุตาหวานเนี่ยเธอก็รู้สึกอายเพราะว่ารสชาติที่แบบเธอชิมแล้วเธอคราฟวิสกี้แล้วเนี่ยออกมาเนี่ยเธอก็บรรยายมาเป็นตัวการ์ตูน โคทาโร่เขาก็ได้นำเรื่องวิสกี้สูตรพิเศษของโรงกลั่นโคมาดะเนี่ย ที่ผู้บริหารคนใหม่ที่ชื่อว่าลุยโคมาดะเนี่ย ว่ามีแผนจะนำสูตรนี้กลับมาจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งนะ เขาก็เอาไปลงข่าว นะออนไลน์ ซึ่งคนอ่านเนี่ยโหเกลียวกราวมากเลยได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเลย โทโมโกะก็ชื่นชมโคทาโร่ไปอย่างมากเลยนะที่ได้เอาใจใส่แล้วก็การหาข้อมูลเพื่อนำไปสู่วิสกี้สูตรพิเศษประจำครอบครัวของโคมาดะเนี่ย นะ ที่จะนำกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งเพราะคือพอนักดื่มมีความสนใจใช่ไหมทุกคนก็อยากติดตามมันก็จะเป็นประโยชน์กับโรงกลั่นวิสกี้ ลุยก็รู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาแล้วนะ เนื่องจากว่าก็ จะฟื้นฟูสูตรกลับมานะดั้งเดิมกลับมาจำหน่าย ถ้าจำหน่ายออกมาแล้ว <laughs> ขายไม่ได้มันก็ เสียเวลาเสียประโยชน์เพราะว่ามันมีต้นทุนนะในการผลิตแต่นี่แบบคนสนใจกระแสดีกระแสดีเนี่ยนะ เธอก็มีหวังเลยว่าสิ่งที่เธอเพียรพยายามทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเป็นความจริงแล้ว โคทาโร่เนี่ยนำเนื้อหาข่าวที่จะตีพิมพ์ทางออนไลน์เนี่ย นะให้หัวหน้าของเขาก็คือฮิโรชิเนี่ยตรวจสอบก่อนนะฮิโรชิก็แจ้งว่ามันต้องไปปรับเนื้อหาใหม่นะเพราะว่าการเขียนข่าวอันเนี้ยบางช่วงบางตอนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ย ไปกล่าวพาดพิงบริษัทโรงกลั่นรายใหญ่ซึ่งเป็นบริษัทที่ พี่ชายของลุยทำงานอยู่ซึ่งแน่นอนแม้ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ คนอ่านเนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่ามันเป็นบริษัทไหนซึ่งมันก็จะไม่ดีนะโคทาโร่ก็จะไปแก้แต่กลายเป็นว่า เนื้อหาที่เขาอัพขึ้นเนี่ย มันเป็นเนื้อหาที่ยังไม่ได้แก้ก็คือเขาเอาไฟล์ผิดนั่นเองนะ โทโมโกะอ่านก็แบบโอ้โหเขียนมาอย่างนี้นะก็กลายเป็นว่าโรงกลั่นนะ โคมาดะเนี่ยไปโจมตีโรงกลั่นอีกที่นึงมันก็เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการฟ้องร้องได้โทโมโกะก็โทรมาตำหนิเขาใหญ่เลย นะก็เลยต้องรีบลบเนื้อหาข่าวนั้นออกแล้วก็ประกาศขอโทษบริษัทที่โดนพาดพิงนั้นเป็นทางการ ฮิโรชิก็พาโคทาโร่ไปบริษัทนั้นนะไปกับตัวเองเลยไปด้วยตัวเองเลยนะ เพื่อไปพบกับพี่ชายของลุยเพื่อเหมือนกับว่านอกจากจะประกาศทางออนไลน์ขอโทษอย่างเป็นทางการแล้วในข้อผิดพลาดนี้ก็ต้องไปด้วยตัวเองเพื่อขอโทษนะ แต่ว่าพี่ชายลุยก็บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรทางบริษัทก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายนะแถมเขาก็รู้สึกดีใจด้วยนะว่าน้องสาวของตัวเองเนี่ย จะนำสูตรเดิมดั้งเดิม ที่เป็นของครอบครัวเนี่ย นำมาจำหน่ายใหม่ เขาก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวของน้องเขาแล้วก็ได้บอกกับโคทาโร่ไปว่า เขาเลิกแผนแล้ว เลิกแผนที่จะ ให้บริษัทของเขาเนี่ยที่เขาทำงานอยู่เนี่ยเขาไปเสนอบอร์ดก่อนนะว่าให้ควบรวมกิจการเขาบอกว่าเลิกแล้ว เห็นความตั้งใจของลุงแล้วก็คือไม่เอาแล้วทางบริษัทก็ไม่ได้อยากควบรวมกิจการแล้ว ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะไปได้ด้วยดีแต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อพนักงาน ปิดโรงงานแล้วเนี่ย ไฟฟ้าเนี่ย มันเกิดลัดวงจรทำให้โรงกลั่นเนี่ยเกิดความเสียหายใหญ่หลวงมากเลยโห ลุยมาเห็นก็แบบโหล้มทั้งยืนเลยเศร้าโศกเสียใจมากเลยนะ สาเหตุที่ไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าโรงกลั่นเนี่ยมันเก่าแล้วมันมาจากรุ่นปู่นะทาง โรงกลั่นเนี่ยยังไม่มีงบเพียงพอในการปรับปรุงนะเรื่องระบบไฟฟ้าในส่วนนี้นะ ก็ เธอก็แบบตัดสินใจไปปรึกษาแม่แม่ก็บอกว่าทำตามหัวใจตัวเองเถอะลูกนะว่าจะเอาไงต่อไป ลุยก็แจ้งกับพนักงานทุกคนว่าเธอจำเป็นต้องปิดกิจการจริงๆแล้วนะ แต่แล้ว ก็มีเหตุเซอร์ไพรส์ พนักงานทุกคนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันและให้กำลังใจเธอว่าที่พวกเขามาทำงานที่นี่เนี่ย นะไม่ได้ต้องการความมั่นคงในอาชีพอะไรเลยนะ หากแต่ว่า เมื่อได้ทราบข่าวว่าลุยเนี่ย นะเธอจบมัธยมปลายแล้วขึ้นปีหนึ่ง ไปเรียนโรงเรียนศิลปะเนี่ยที่เธอใฝ่ฝันเนี่ยแล้วเธอต้องลาออกกลางคันเพื่อ มาดูแลกิจการต่อจากพ่อของเธอนะตอนนั้นก็คือจะปิดแล้วแหละ แต่เธอก็มาขอพ่อขอแม่ว่าหนูขอโอกาสปีหนึ่งนะ ในการพยุงกิจการไว้ถ้าไม่ดีก็จะไม่อะไรแล้วแต่ปรากฏว่าก็ยื้อมาได้ถึง5ปีแล้วเธอคราฟวิสกี้สูตรใหม่ขึ้นมาเนี่ย แล้วยอดขายมันดีด้วยกระแสมันดีพนักงานทุกคนเห็นความตั้งใจของเธอเนี่ย ก็แบบรู้สึกดีอ่ะรู้สึกแบบว่าเป็นกำลังใจอ่ะมาทำงานเพราะลุยเลยก็ไม่อยากให้เธอเนี่ย จะต้องปิดกิจการนะก็ให้กำลังใจว่าเฮ้ยสู้ต่อสู้ต่อนะสู้ต่อไป นะ โคทาโร่จึงบอกลุยว่าเดี๋ยวเขาจะประกาศ หาข้อมูลนะคือ ให้ผู้ที่เคยชิมนะยังเก็บวัตถุดิบ โคมะ วิสกี้สูตรพิเศษของโรงกลั่นไว้เนี่ย นะขอรูปภาพขอทุกสิ่งทุกอย่างเลยรวมทั้งขอสมุดจด สมุดจดด้วยลายมือของลุยเนี่ย ที่เป็นการบรรยายรสชาติวิสกี้ด้วยการ์ตูนเนี่ย เผยแพร่ด้วย ลุยก็เลย มีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งไม่ปิดกิจการก็เดินหน้าต่อนะครับ